17 นะคะ พระธรรม2โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 17 ที่นั่นกล่าวว่า ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น หัวข้อเทศนาในเช้าวันนี้นะคะ เริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่กลับคืนสู่พระเจ้า เรียนเชิญอาจารย์วรยาค่ะ
โอเค โอเค ได้ยิน โอเค ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านอีกครั้งนะคะ อาทิตย์นี้ เรามาถึงโครินธ์จริงๆแล้วต้องเกี่ยวกับอับราฮัม แต่ว่าเราเปิดศักราชใหม่เนาะ เราก็เป็น special พิเศษเลย ก็คือเป็นโครินธ์ที่เราจะต้องเปิดศักราชใหม่ แต่อาทิตย์หน้ารู้สึกว่าเราจะเหลืออีก3บทเท่านั้นนะคะ ในการเรียนรู้เรื่องชีวิตของอับราฮัมก็จะต่อเรื่องนั้นเลย ไม่เกิน3บทค่ะ เอาละค่ะ เรามีเรื่องเล่า เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลที่ข้ามแม่น้ำจอร์แดน จะอยู่ในโยชูวาบทที่3แล้วก็ข้อ4เข้าเรื่องเลยนะคะในประวัติศาสตร์เขาบอกว่าหลังจากที่ชนชาติอิสราเอลเนี่ย ต้องแบบเผชิญกับการพเนจรอยู่ในถิ่นทุรกันดาร พระคัมภีร์บอกเป็นเวลายาวนานมากเลย ชีวิตของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความล้มเหลว เกิดจากการที่อิสราเอลไม่เชื่อฟังพระเจ้า แล้วก็ในยุคนั้นชอบบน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 ต่อว่าพระเจ้าอย่างเดียวชนชาติอิสราเอล จนคนรุ่นก่อนเนี่ยจำนวนมากก็ไม่ได้รับโอกาสที่จะเข้าไปในแผ่นดินที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ แต่เมื่อถึงเวลาค่ะที่พระเจ้าทรงกำหนด พระองค์ก็ทรงนำชนชาติอิสราเอลมาหยุดยืนอยู่หน้าลำน้ำจอร์แดน ในโยชูวาบทที่3นะคะ ข้อ1บอกว่าโยชูวาก็ตื่นขึ้นแต่เช้าพร้อมกับคนอิสราเอลทั้งปวง และมาถึงแม่น้ำจอร์แดนและก็พักอยู่ที่นั่นเพื่อจะข้ามไป เบื้องหลังของพวกเขาเนี่ยก็คือถิ่นทุรกันดารและก็ความผิดพลาดในอดีต เบื้องหลังนะของอิสราเอลเขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารและก็ความผิดพลาดในอดีต ส่วนเบื้องหน้าคือแผ่นดินใหม่ที่พระเจ้าทรงประทานและก็สัญญาให้กับพวกเขา พระเจ้าไม่ได้แยกแม่น้ำก่อน แต่พระองค์ทรงสั่งให้ประชาชนเนี่ยก้าวลงในแม่น้ำก่อนในโยชูวานะคะ เมื่อพวกเขาเชื่อฟังและก็ก้าวออกไปด้วยความเชื่อ น้ำในแม่น้ำจอร์แดนก็แยกออก และประชาชนทั้งปวงค่ะก็เดินข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งบนแผ่นดินแห้ง หลังจากข้ามไปแล้ว พระเจ้าก็ทรงสั่งให้พวกเขาเนี่ยตั้งศิลาไว้นะในยุคก่อน ตั้งศิลาแล้วก็ถือว่าเมื่อเจ้าตั้งศิลา สิ่งนี้จะเป็นที่ระลึกถึงเรา เพื่อเตือนชนชาติอิสราเอลว่าพวกเขาได้ก้าวออกจากชีวิตเดิม และก็ทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง และก็เริ่มต้นใหม่ในแผ่นดินที่พระเจ้าประทานและตามพระสัญญาของพระองค์ วันนี้ก็เลยให้หัวข้อชื่อเรื่องว่า เริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่กลับคืนสู่พระเจ้า เอาละค่ะ พี่น้องคนไหนคะ ที่เคยทิ้งพระเจ้าไป แล้ววันนี้ชีวิตเรามานั่งวันนี้ปีใหม่วันนี้ ชีวิตเราจะเริ่มต้นใหม่ คนไหนที่แบบเริ่มต้นอยู่แล้วก็เริ่มต้นให้มันก้าวเติบโตไปเรื่อยๆ หัวข้อวันนี้ดลใจนะ เริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่กลับคืนสู่พระเจ้า ประการที่1ค่ะ ละทิ้งสิ่งเก่าด้วยการกลับใจสู่พระเจ้า จะอยู่ในข้อ 17 เพราะว่าวันนี้เทศนาแค่หัวข้อเดียวเท่านั้น เพราะว่าอาจารย์คะหนูบอกพี่น้องไปแล้วค่ะ ก็เลยเทศได้แค่หัวข้อเดียวค่ะ แต่ถึงใจรับรองได้ ละทิ้งสิ่งเก่าด้วยการกลับใจสู่พระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนถูกสร้างใหม่แล้ว สั้นๆ ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนถูกสร้างใหม่แล้ว เราดูนะคะ บริบทเนี้ยอัครทูตเปาโล เขาได้ส่งจดหมายฉบับเนี้ยไปยังคริสตจักรที่เมืองโครินธ์ เพราะนี่อยู่ที่2โครินธ์บทที่5ข้อที่17 เราก็รู้อยู่ว่าเมืองโครินธ์เนี่ยเป็นเมืองใหญ่ แล้วก็เป็นเมืองที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง แต่ในขณะเดียวกันมันก็เต็มไปด้วยปัญหาศีลธรรมที่ผิดเพี้ยน แล้วก็ความแตกแยก และความคิดแบบที่โลกคิดคือเมืองโครินธ์ ผู้เชื่อจำนวนมากในโครินธ์เนี่ยเขาเพิ่งออกมาจากชีวิตเก่า เขาเพิ่งรับเชื่อกับอาจารย์เปาโล แล้วอาจารย์เปาโลก็เขียนไปหนุนใจเขาตลอด แต่เมื่อเขาออกจากชีวิตเก่า เขาเพิ่งเชื่อในพระเจ้า แต่เขาก็ยังถูกดึงกลับมาสู่ค่านิยมเดิมๆ วิถีชีวิตเดิมๆ เอ๊ะมันก็ไม่ต่างกับยุคนี้เนาะ บางคนเชื่อพระเจ้าแล้วถูกกลับ เราก็เห็นว่ามาใช้ชีวิตเดิมๆ ในโครินธ์ก็เหมือนกันค่ะ บางคนเนี่ยรู้ว่าอาจารย์เปาโลทำยังไง เขายังตั้งคำถามถึงอำนาจ และก็พันธกิจของอาจารย์เปาโลอีกว่าทำเพื่ออะไร ทั้งๆเขารู้แล้ว เพราะเหตุเนี้ยอาจารย์เปาโลจึงเขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้นค่ะ เพื่อปกป้องพันธกิจของตัวเขาเอง เพื่อหนุนใจผู้เชื่อที่ผู้เชื่อที่กำลังจะหลุดให้ยึดมั่นในความเชื่อมากขึ้น และก็ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าชีวิตในพระคริสต์ มันจะต้องมีชีวิตที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่หันหลังกลับอีกครั้งหนึ่ง ชีวิตในพระคริสต์ต้องมีชีวิตที่แตกต่างจากเดิมค่ะ อย่างสิ้นเชิง ก่อนที่อาจารย์เปาโลจะกล่าวว่า เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว เปาโลเองเนี่ยเคยเป็นคนที่ข่มเหงคริสตจักรจำได้ไหมคะ เขาเป็นคนที่จับผู้เชื่อไปคุมขังสเตเฟนเนาะ เอาซะโอ้โหสเตเฟนตายเลย แล้วเปาโลก็เป็นคนต่อต้านพระเยซูอย่างรุนแรงด้วย ที่เรารู้ๆถือเสื้อผ้าของสเตเฟนด้วยอะเปาโลนี่เอาเรื่องเหมือนกัน แต่เมื่อเขาได้พบกับพระเยซูคริสต์ ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ อดีตของเขาไม่อาจ กำหนดอนาคตได้อีกต่อไป และประสบการณ์ส่วนตัว จึงทำให้อาจารย์เปาโลเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าการอยู่ในพระเยซูคริสต์ คือการถูกสร้างใหม่มีชีวิตใหม่กับพระเจ้าจริงๆ พี่น้องคะ อดีตของเราเนี่ย ไม่ได้กำหนดเรา เราอาจเคยทำผิดพลาดมากมายในเบื้องหลัง หรือเคยทำสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันผิด แต่เมื่อเรากลับใจใหม่ล่ะ เรากลับใจใหม่มาหาพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างชีวิตเราใหม่ ชีวิตของเราจึงไม่ต้องถูกจำกัดด้วยอดีตอีกต่อไป อย่าให้อดีตมาจำกัดชีวิตเรานะคะ ชีวิตในพระคริสต์เนี่ย มองให้ดีนะว่ามันแตกต่างจากชีวิตเดิมอย่างสิ้นเชิง จริงไหมคะ เมื่อเราเข้าในพระคริสต์เนี่ยมันแตกต่างมากเลย จากอดีตเนี่ยเราอาจจะเคย อะไรนะ สูบบุหรี่ ฉันเคยนะ <laughs> วัยรุ่น สูบบุหรี่เลยอ่ะ 2 ปีอยากเท่ เคยดื่มด้วยเพื่อนดื่มแล้วก็ดื่มตาม แต่เมื่อเรามีชีวิตในพระคริสต์ มันแตกต่างจากชีวิตเดิมอย่างสิ้นเชิง การเป็นคริสเตียนไม่ใช่แค่การเปลี่ยนศาสนา เปลี่ยนชื่อ แต่มันคือการเปลี่ยนตัวตนจากภายในของเรา นี่คือการเป็นคริสเตียน เราได้รับชีวิตใหม่ ความคิดใหม่ และเป้าหมายใหม่ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า จริงไหมคะ ถูกทุกประการเลย พี่น้องรู้ไหมคะว่าความเชื่อในพระเจ้าเนี่ย ทำให้เราสามารถเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจได้ เช่นเดียวกับผู้เชื่อในเมืองโครินธ์ที่อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายถึงพวกเขาอ่ะ ถ้าเรายึดมั่นในพระเจ้า ชีวิตใหม่ก็จะเกิดขึ้นจริงในตัวเรา ฟังให้ดีนะคะ ถ้าเรายึดมั่นในพระเจ้าจริงๆ ชีวิตใหม่มันจะเกิดขึ้นในตัวเราในชีวิตเรา เราจะไม่ถูกอดีตเนี่ยมาผูกมัดอีกต่อไป แต่เราจะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าทุกวัน และก็เติบโตในทางของพระองค์จริงๆ นี่คือการเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า หนุนใจพี่น้องนะคะว่าวันนี้ ขอให้เราทุกคน มีกำลังใจ และก็เชื่อและก็ยึดมั่นในพระเจ้าอยู่เสมอ แล้วเราจะสามารถก้าวผ่านความกลัวและก็ความสับสนในชีวิตได้ ถ้าเรายึดมั่นพระองค์ไว้ เมื่อเรายึดมั่นพระองค์ ชีวิตใหม่เนี่ยก็จะเกิดขึ้นจริงๆในตัวของเรา ต้องยึดมั่นนะคะ ชีวิตใหม่มันถึงจะเกิดขึ้นจริงๆ อดีต ข้างหลังเมื่อวานที่เรากำลังกังวลหรืออะไรแล้วแต่ อดีตมันไม่สามารถผูกมัดเราได้อีกต่อไป และทุกวันเนี่ย คือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ทุกวันคือโอกาสในการที่เราจะเติบโตกับพระเจ้าใหม่ และเดินตามทางพระเจ้าอย่างมั่นใจกับพระเจ้าค่ะ พี่น้องรู้ไหมคะว่าวันนี้ เป็นวันที่เราสามารถเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าได้ ไม่ว่าปีที่แล้วเราจะล้มเหลวแค่ไหน พระเจ้าก็ทรงรอเราอยู่เสมอ และทรงสร้างชีวิตเราใหม่ทุกครั้งที่เราเปิดใจกับพระเจ้าแล้วกลับมาหาพระเจ้าคืนสู่อ้อมอกของพระองค์ ในอิสยาห์ค่ะ 43 บอกว่าพระองค์ตรัสดังนี้ว่า อย่าจดจำสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้วนั้นอย่าพิเคราะห์เรื่องในอดีตนี่แน่เรากำลังทำสิ่งใหม่ๆบัดนี้มันงอกขึ้นเจ้าไม่เห็นหรือ เห็นไหม เห็น ปีใหม่แล้วค่ะให้เราเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าตั้งแต่วันนี้เริ่มไปเลยกับพระเจ้าค่ะ ประการที่2ค่ะวันนี้มีแค่2ประการเพราะมีหัวข้อเดียว เริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่กลับคืนสู่พระเจ้า ดำเนินชีวิตใหม่เมื่ออยู่ในพระคริสต์ พระคัมภีร์กล่าวว่า สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่ กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น อาเมนเนาะ อย่างที่กล่าวมาในเบื้องต้นนะคะว่าคริสตจักรโครินธ์เนี่ยเป็นเมืองใหญ่ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองมากเลย แต่มันเต็มไปด้วยปัญหาศีลธรรม พี่น้องเคยฟังเพลงนี้ไหมคะ รักในโครินธ์น่ะ รักในโครินธ์ หลายๆคนก็คิดว่าลองไปดูนะคะ คำเพลงรักในโครินธ์ เขายังงงเลยว่าเอ๊ะทำไมแต่งเพลงนี้ขึ้นมาในเมื่อโครินธ์เนี่ยมันมีปัญหาแต่ก็เป็นเพลงที่เพราะมากอยู่ค่ะ ที่บอกเนาะ มันเต็มไปด้วยปัญหาแล้วก็ศีลธรรม ผู้เชื่อบางคนค่ะเพิ่งออกจากชีวิตเก่า แต่แล้วก็ยังถูกสิ่งแวดล้อมแล้วก็ค่านิยมดึงกลับมาอยู่ชีวิตเดิมอีกครั้งหนึ่ง และบางคนก็ยังสงสัยเหมือนเดิมว่าพันธกิจของอาจารย์เปาโลแหละทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะเหตุนี้อาจารย์เปาโลก็เลยย้ำอีกครั้งว่าการเชื่อพระคริสต์ไม่ได้หมายความเพียงแค่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนศาสนาหรือทำพิธีศาสนาต่างๆ การเชื่อพระคริสต์ แต่มันหมายถึงการถูกสร้างใหม่จากภายใน การถูกสร้างใหม่จากความคิด แล้วก็ค่านิยม และทัศนคติของเราจึงจะเปลี่ยนไป และชีวิตใหม่ก็จะเกิดขึ้นจริงทุกวัน ถ้าเราถูกสร้างใหม่ อาจารย์เปาโลค่ะ ก็เลยสอนว่าเราไม่จำเป็นต้องถูกอดีต หรือว่าความผิดพลาดผูกมัดอีกต่อไป เปาโลก็เลยพูดข้อนี้ว่าเพื่อหนุนใจให้ผู้เชื่อเนี่ยมั่นใจว่าพระเจ้าทรงเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆ เพราะว่านี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น อาจารย์เปาโลหนุนใจเลยค่ะ แล้วก็เน้นย้ำว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนเราได้จริงๆ ไม่ว่าอดีตของเราเนี่ยมันจะผิดพลาดแค่ไหน การอยู่ในพระคริสต์จึงทำให้เราเริ่มต้นใหม่แล้วก็เติบโตในทางของพระเจ้าทุกวัน แม่สำเนียงจริงไหมคะ
จริงค่ะอาจารย์
แม่สำเนียงเติบโต ทุกคนเติบโต ยิ้มแย้มแจ่มใส แม่สำเนียงบอกว่าป้าอ่านพระคัมภีร์ ใช่ไหมใช่เนาะ แล้วก็เติบโตเข้าใจกับพระเจ้าทุกวัน
ตอนนี้ไม่ค่อยได้อ่านเลยค่ะ
อธิษฐาน เมื่อกี้ก็อธิษฐานเก่ง อธิษฐานด้วยหัวใจของป้าสำเนียง แม่บอกว่าไม่ค่อยได้อธิษฐานดังนั้นคงต้องให้อธิษฐานไม่บ่อยนะ โอเคค่ะ มีเรื่องเล่าค่ะ ดิฉันเอาเรื่องนี้แต่งเรื่องนี้ว่าดินสอแท่งเก่า เขาบอกเรื่องเล่านี้เขาบอกว่ามีเด็กชายคนหนึ่งเขาชอบวาดรูปมากเลย แต่เขามีดินสอแท่งหนึ่งที่เขาใช้เนี่ยนานเหลือเกิน จนด้ามดินสอมันแตก แล้วก็ไส้หักบ่อยๆ เขาใช้ดินสอแท่งเนี้ยวาดรูปมาตลอด ถึงแม้จะวาดยาก มือมันเลอะ แล้วเส้นก็ไม่สวย แต่เขาก็ยังฝืนที่จะใช้ เพราะเด็กคนนี้เขาคิดว่า ก็เคยใช้แท่งนี้มาตั้งนานแล้ว แล้วเราก็เคยเนาะ เราจะไปเปลี่ยนทำไมล่ะ วันหนึ่งค่ะ คุณครูเห็นเด็กชายคนนี้ เห็นไอ้น้องคนนี้มันเขียน มันจับกี่ปีมันก็จับอยู่แท่งเนี้ย ครูก็เลยหยิบดินสอแท่งใหม่มาให้เด็กชายคนนี้ ดินสอแท่งนั้น เด็กคนนี้ก็จับ แต่พอดีเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจับถนัด แล้วเขาก็เขียนลื่น เส้นดินสอเส้นใหม่มันทำให้เขารู้สึกว่ามันคมชัด เด็กชายคนนี้ไม่ลังเลแม้แต่น้อย เพราะว่าเขาคุ้นเคยกับแท่งเก่า แต่เมื่อเขาเริ่มใช้ดินสอแท่งใหม่ เขาก็เริ่มรู้สึกว่าการวาดภาพของเขามันง่ายขึ้น สนุกขึ้น และผลงานก็ดีขึ้น เห็นได้ชัด ดีกว่าแท่งเก่า แม้ว่าดินสอแท่งเก่าเนี่ยยังอยู่ในกระเป๋าของเขา แต่เด็กชายคนนี้ก็เลิกหยิบแท่งเก่า แล้วก็หยิบแท่งใหม่มาใช้ทุกวัน ไม่ใช่เพราะว่าแท่งเก่าอ่ะมันหายนะ แต่เพราะเขารู้แล้วว่าแท่งใหม่ช่วยให้เขาเนี่ยเติบโตและก็พัฒนาได้มากกว่าเดิม พี่น้องเราดูการประยุกต์เรื่องนี้นะคะ ชีวิตของเด็กชายในเรื่องนี้เปรียบเสมือนชีวิตของผู้เชื่อในคริสตจักรโครินธ์ และก็รวมถึงชีวิตของพวกเราเนี่ยทุกๆคนในวันนี้ หลายคนได้เชื่อในพระคริสต์แล้ว เชื่อแล้วหมดทุกคน แต่ก็ยังถือดินสอแท่งเก่าอยู่ ใครถือดินสอแท่งเก่าอยู่ ยังถือดินสอแท่งเก่าไว้ในมืออยู่ทุกวันเนี่ย นั่นคือวิธีคิดแบบเดิมค่ะ ค่านิยมแบบเดิมค่ะ นิสัยเดิมๆค่ะ ถือแท่งเก่า หรือว่าบาปเก่า ที่เราเคยชินกับมันทุกวัน แม้สิ่งเหล่านี้จะทำให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราติดขัด เติบโตช้า หรือเกิดบาดแผลซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่เราก็ยังไม่เลิกใช้มัน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าความคุ้นเคยไง และก็ความกลัวที่จะกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะเปลี่ยนแปลง มันจะเปลี่ยนได้ยังไง ฉันเคยทำแบบนี้ทุกวันน่ะ ไม่อยากเปลี่ยน มันจึงต้องถือดินสอเล่มเก่าๆอยู่ตลอด หันมาดูเด็กคนนี้นะคะ เมื่อเด็กชายเนี่ย ได้รับดินสอแท่งใหม่ เขาไม่ได้ถูกบังคับ เห็นไหม ครูให้เขา เขาไม่ได้ถูกบังคับ ว่าจะต้องทิ้งทันที แต่เขาเลือกที่จะหยิบแท่งใหม่มาใช้ เพราะได้สัมผัสแล้วว่า ไอ้สิ่งใหม่เนี่ย ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า เช่นเดียวกับชีวิตของเราที่อยู่ในพระคริสต์ พระเจ้าไม่ได้เพียงแค่เปลี่ยนชื่อของพวกเรา หรือเปลี่ยนสถานะภายนอกของพวกเรา แต่ทรงประทานชีวิตใหม่จากภายในของพวกเรา ให้เรามีความคิดใหม่ ให้เรามีทัศนคติใหม่ และให้เรามีทิศทางใหม่ที่เราจะดำเนินชีวิตใหม่กับพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เมื่อเรามีชีวิตใหม่ทางใหม่ของพระเจ้าพวกเราแบบจึงก็ขอบคุณพระเจ้านะ พระเจ้าให้เกิดใหม่ และหลายคนที่อยู่ที่นี่ ตั้งแต่ต้นพี่กำจักพลมาไม่ทัน เชื่อว่าทุกคนก็เห็นชีวิตของพวกเราเกิดใหม่ทั้งหมด พระเจ้าให้ทิศทางใหม่ในการดำเนินชีวิตทั้งหมด อาจารย์เปาโลค่ะ จึงหนุนใจผู้เชื่อว่า สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่ กลายเป็นสิ่งใหม่แล้วทั้งนั้น เพราะอาเมนค่ะ ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องคะ การดำเนินชีวิตใหม่ ไม่ได้หมายความว่าอดีตจะหายไปทันที แต่อดีตจะไม่สามารถควบคุมเราได้อีกต่อไป พี่น้องฟังอีกทีนะ การดำเนินชีวิตใหม่ มันไม่ได้หมายความว่าอดีตจะหายไปทันที แต่ อดีตมันจะไม่สามารถควบคุมเราได้อีกต่อไป มันควบคุมเราไม่ได้ อดีตเราอาจจะขมขื่น แล้ววันนี้เรามีชีวิตหรือมีเพื่อนที่ดีกับเราใหม่ แต่บางครั้งเราอาจจะเจอเพื่อนในอดีตว่า ไอ้เพื่อนคนนี้เราจริงใจกับมัน แต่มันแอบไปนินทาเรา แล้วเราเลิกคบ แล้ววันนี้ เราไปเจอเพื่อนอีก ไปเจอเพื่อนที่เป็นคริสเตียน โอ้ยคริสเตียนนี่มันดีเกินปกติ แต่เรากลับเอาอดีต เอามาคิดรวมกับวันนี้ ดังนั้นเราจึงทำให้อดีตมาควบคุมเรา แต่พระเจ้าบอกว่าเราเป็นคนใหม่ เราจะไม่ให้อดีตมาควบคุมชีวิตของเราอีกต่อไป เหมือนกับดินสอแท่งเก่าอะที่อาจยังอยู่ในกระเป๋า แต่ไม่ได้ถูกหยิบออกมาใช้อีกเลย จำได้นะ ดินสออยู่ในกระเป๋า แต่เขาไม่หยิบมาใช้ ชีวิตใหม่ในพระคริสต์ คือการเลือกทุกวันที่จะดำเนินตามความจริงใหม่ ที่พระเจ้าทรงสร้างไว้ให้กับเราค่ะ ดังนั้นประการที่สองเนี่ย ประการที่สองดำเนินชีวิตใหม่เมื่ออยู่ในพระคริสต์ ดังนั้นประการที่สองจึงไม่ใช่เพียงการที่เรารู้ว่าเราเป็นคนใหม่ แต่คือการใช้ชีวิตแบบคนใหม่ ไม่ใช่การใช้ คือการใช้ชีวิตแบบคนใหม่ โดยการเติบโตในพระเจ้า เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง และก็มั่นใจว่าพระเจ้าทรงสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้จริง ไม่ว่าอดีตจะเป็นยังไง พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตเราได้ค่ะ พี่น้องคะ หนุนใจนะคะ ในปีใหม่นี้ ปีใหม่ พศใหม่ ศักราชใหม่ วันใหม่ทุกอย่าง ถือว่าเป็นโอกาสที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเรา ที่เราจะเริ่มต้นใหม่ในปีใหม่กับพระเจ้า อดีตไม่สามารถจำกัดเราได้อีกต่อไป อดีตมันไม่สามารถจำกัดเราได้อีกต่อไป ไม่ว่าปีที่ผ่านมา เราแต่ละคนจะล้มเหลวมากแค่ไหน วันนี้ทุกวันเป็นโอกาสใหม่ที่เราจะเดินในทางของพระเจ้า เป็นโอกาสใหม่ที่เราจะเติบโตกับพระเจ้า และเป็นโอกาสใหม่ที่เราจะเป็นคนใหม่ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า อย่าดื้อนะคะกับพระเจ้า อย่าลืมนะคะว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพยายามของเราเพียงอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับว่าพระเจ้าที่ทรงสร้างชีวิตใหม่ของพวกเรา พระองค์จะทรงทำให้สิ่งเก่าๆล่วงไป และประทานความหวังใหม่ ประทานความกล้าใหม่ และประทานความเข้มแข็งใหม่แก่เรา เราเพียงแค่เปิดใจกลับคืนสู่พระเยซูคริสต์ และก็ก้าวต่อไปด้วยความเชื่อ อย่าลืมนะคะว่าพระคัมภีร์กล่าวว่า 2 โครินธ์ เหตุฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่ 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 กลายเป็นสิ่งใหม่แล้วทั้งนั้น อาเมนไหมคะ อาเมน พี่น้องคะ วันนี้ เป็นวันที่เราสามารถปล่อยอดีตไว้เบื้องหลัง และก็เริ่มชีวิตใหม่กับพระเจ้าได้จริง ทุกวัน ทุกความผิดพลาด ทุกความเจ็บปวด มันไม่สามารถกำหนดอนาคตของเราได้อีกต่อไป เพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างเราใหม่ทุกวัน และทรงให้เราเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ และความหวังใจกับพระเจ้าอยู่เสมอค่ะ สรุปแล้ว เริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่กลับสู่พระเจ้านะคะ ก็คือประการที่1ละทิ้งสิ่งเก่า ด้วยการกลับใจสู่พระเจ้า คือการหันใจออกจากอดีตและความผิดพลาดแล้วกลับมาหาพระเจ้า ประการสุดที่2ค่ะ ก็คือดำเนินชีวิตใหม่เมื่ออยู่ในพระคริสต์ คือผู้ที่อยู่ในพระคริสต์ได้รับการสร้างใหม่จากภายใน เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแด่ ยิโรฮิม ข้าพระองค์ขอขอบคุณพระวจนะคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ ที่พระเจ้าทรงประทาน พระคำของพระองค์ซึ่งออกมาจากของพระองค์ในทุกอาทิตย์ ให้ข้าพระองค์ได้แบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าให้ผิดกับพี่น้องของข้าพระองค์ และในวันนี้เองเจ้าค่ะพระบิดา การเริ่มต้นใหม่ด้วยหัวใจที่กลับคืนสู่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะแตะต้องพี่น้องของข้าพระองค์ ผู้ใดหลงหาย พระเจ้าจะทรงแตะต้องเขา แล้วเขาจะรู้ว่าพระองค์ ให้ลูกของพระองค์เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน อดีตมันผ่านไป แต่นี่แน่ มันกลายเป็นสิ่งใหม่แล้วทั้งนั้น ข้าพระองค์จึงขอขอบคุณพระคุณของพระองค์ด้วยการอวยพรซึ่งมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับ คำเทศนานะคะผ่านท่านอาจารย์วรยานะคะเราจะมาร้องเพลงตอบสนองพระคำพระเจ้าค่ะในบทเพลงที่154